ครับพี่น้องก็ขอสวัสดีครับมื้อนี้ก็พาพ่อพี่น้องมานะครับ ซ่อมรถเกี่ยวอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ คนที่มีรถเกี่ยวแล้วครับก็คือต้องเป็นช่างแทบสิเบิดซุคนนะครับพี่น้องเฮาครับ มื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องของเฮามาเปลี่ยน ลูกปืนนะครับ ขาร่อน ตะแกรงร่อนข้าวครับลูกปืนขาตะแกรงร่อนข้าวตัวประกับด้านนอกครับพี่น้อง นะครับ มันจะมีน็อตอยู่นะครับเบอร์12ครับพี่น้องนะครับ เฮาต้องขันตัวใดแน่นะครับก็คือ อันดับแรกก็ขันน็อตนะครับตัวลูกเวียงก่อนครับพี่น้องด้านในนะครับตัวนี้น้ำติดถังน้ำมันนะครับพี่น้องเฮานะครับ อยู่ฝั่งทางถังน้ำมันนะครับ ครับหลังจากขันน็อตออกเบิดสุดตัวแล้วนะครับเบอร์12นะครับ เฮาก็ มันด้านในครับพี่น้องมันจะเป็นล่าวนะครับล่าวนี่นะครับ ล่าวนี่นะครับ บาดนี้ขันด้านนอกออกแล้วนะครับมันก็บ่ทันออกเลยพี่น้องนะครับ เพราะว่าเฮาขันน็อตออกมันก็สิ มิดสภาพนี่แหละครับกำลังนี่นะครับเดี๋ยวเฮาสิมีการนะครับ ใส่ระบบ ขันด้านนอกอีกครับพี่น้องนะครับนี่นะครับ มันสิมีน็อตเบอร์17ครับพี่น้องขันล็อกอยู่ ด้านนอกของตัวขาตะแกรงฮอนนะครับ เฮาจะขันน็อตตัวนี้ออกครับพี่น้องขันน็อตเบอร์17นี้ออกนะครับ ขันออกแล้วสิมีแหวนร่องนะครับแหวนอีแปะแหวนสปริงนะครับเบิ่งแหวนดีๆนะครับพี่น้องหากล้องใส่ดีๆนะครับเพราะว่า น็อตแต่ละตัวของเขาเนี่ยนะครับมันต้องเข้ากันปั๊บแล้วก็มีราคาแพงครับพี่น้องเอาขันตัวนี้ออกครับ หลังจากที่ขันตัวนี้ออกก็สิตอกครับพี่น้อง ตอกครับโดยการกระทุ้งนะครับเอาเหล็กทรงนะครับจากด้านในออกไปด้านนอกครับ อันนี้เขา ลื้อแบบบ่ได้ยกถังน้ำมันออกเลยพี่น้อง นะครับสำหรับตัวตะแกรงห้อนนะครับขันขาตะแกรงห้อนออกแล้วน็อตเบอร์17นะครับข้างละ2ตัวแล้วก็อย่าลืมหาแม่แรงห้องนะครับพี่น้อง นะครับ หาแม่ร่องแม่แรงขึ้นคำตะแกรงไว้แน่นะครับมันกัดมันหลุดตึมลงนะพี่น้อง นะครับอันนี้คือถอดออกแล้วนะครับถอดลูกปืนออกแล้วนะครับ บัดที่อยู่มองลูกปืนเขาจะเอาลูกปืนออกมันก็มีปิ้นนะพี่น้องปิ้นรอบนอกนะครับออกหลังจากที่ออกมาข้างนอกแล้วนะครับ นี่ครับเขาก็คีบ ปิ้นเป็นปิ้นแบบบีบเข่าครับ ปิ้นออกมาเรียบร้อยนะครับพี่น้องเขาก็สิ ทำการนะครับตอก ชุดแท่นออกจากเผาครับ นะครับนี่ชุดประกับออกจากเผาพี่น้อง มันเป็นขางเลยพี่น้องจะตอกแห้งนะครับเด้อมันเป็นขางครับเหล็กรอนะครับเขาก็ค่อยๆตอกดันนี้ไปเรื่อยๆครับ คันมีระบบกระแทกก็ออกแล้วพี่น้องตอกค่อยก็ออกครับแต่ว่าเขาตอกสองฝั่งครับ ฝั่งนั้นฝั่งนี้ครับตอกครับพี่น้องตอก ครับ พอเขาจะเอาลูกปืนออกมาเปลี่ยนครับพี่น้อง นะครับ ตอกค่อยๆครับคันพี่น้อง ว่างเหล็ก ทุ่งหรือว่าว่างเหล็กทรงนี่ต้องว่างใส่หม่องมันแข็งนะพี่น้องเด้อ นะครับบ่ได้ตอกแห้งหรอกครับอย่าลืมทุกอย่างต้องทำความสะอาดแล้วก็ใส่จระบีอาบนะพี่น้องใส่น้ำมันเครื่องอาบเพื่อให้มันหล่อลื่นนะครับ มันจะสิออกได้ง่ายครับคันพี่น้องมี สเปรย์ คายสนิมนี่พี่น้องก็ใส่สเปรย์ขีดเลยครับหรือเพิ่นเอิ้นว่าอิหยังไง นะครับ ตอกคอยตอกครับพี่น้องมันเป็นขางครับ เผลอไปตอกแห้งก็อีกแล้วครับพี่น้องครับงานเข้าอีกแล้วนะครับ เรียนซื้ออะไรกันวุ่นอีกแล้วนะครับเพราะว่ามันแตกครับ ออกแล้วครับพี่น้อง ออกแล้วนะครับ ห่างกันขึ้น2 วันขึ้นครับแล้วก็ผู้ขับรถเกี่ยว ต้องเฮ็ดเป็นครับพี่น้องต้องเป็นช่างแทบทุกคนแล้วครับอันนี้ก็คือออกมาแล้วครับเนี่ย ประกับด้านในครับนี่ด้านอยู่ทางถังน้ำมันนะพี่น้องนะครับลูกปืนแตกนะครับ เรียบร้อย เบอร์เอียงแล้วพี่น้องนี่6303หรือ6203นะครับประมาณนี้นะครับ พอลูกปืนแตกแล้วนะครับมันบ่หมุนครับพี่น้องว่าที่นี่สายพานเฮาเดินอยู่ตลอดใหม่ครับ สายพานตะแกรงฮอนใหม่เรียบร้อยพี่น้องนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเฮาก็เลย ต้องเปลี่ยนลูกปืนใหม่ครับ คันพี่น้องได้ถอดจังซี่แล้วมันถอดยากกะ ขันผู้มีกำลังทรัพย์ เพิ่มเลยครับเปลี่ยนเลยลูกปืนสองฝั่งนะครับ นี่อันนี้กำลังสิถอดพี่น้องน้ำมันชโลม ให้มันเลื่อนครับ แล้วเราก็สิตอกออกเลยครับพี่น้องบัดทีนี้นะครับ เดี๋ยวสิตอกออกเพราะว่า ลูกปืนมันแตกครับมันต้องถอดเปลี่ยนนะครับพี่น้อง นี่การตีนี่ก็ บ่ให้ลองเลียนแบบนี้นะครับพี่น้องเฮานะครับการตีแบบนี้ก็ อันตรายต่อ ประกับครับเพราะว่าประกับเป็นเหล็กรอนะครับนั่นเห็นบ่พลาดแล้วเห็นบ่นั่น นะครับ เห็นบ่ อ้าวสิตีแม่นขนาดนั้นใช่บ่ครับ ต้องหาบล็อกมาห้องครับพี่น้อง หาบล็อกมาห้องแล้วก็ ใส่เหล็กทรงครับตีออกพี่น้อง นะครับเพื่อป้องกันตัวประกับ สิใส่ลูกปืนนี่มันแตกนะพี่น้องคันแตกมาเนี่ย มันแต่งบ่ได้พี่น้องหาซื้อก็ยากต้องศูนย์อย่างเดียวนะครับ นี่ครับหาแนวมาห้องครับพี่น้อง ใส่วัสดุที่มันแข็งกว่านี้ครับอันนี้กระป๋องมันบ่แข็งพี่น้องมันออกยากครับ นี่ครับเห็นบ่ครับเพราะว่ามันก็ออกบ่มันออกค่อยๆได้พี่น้องออกยากๆอยู่เด้นะครับเพราะว่าทุกชิ้นต้องฟิต แล้วก็ต้องหมุนนะครับของ อันนี้เป็นของ DC 93พี่น้องนี่ใส่เหล็กห้องนะครับ การต่อก็โอ้แบบนี้บ่แนะนำครับต้องใส่ เหล็กทรงครับพี่น้องมันจังสิบ่ไปกระแทกกับ ก็ออกอยู่ครับแต่ว่าก็แบบนี้อันตรายต่อวัสดุ ตัวประกับครับ นี่ครับพี่น้องเวลาออกมาแล้วสิเป็นลักษณะนี้บัดนี้เราก็ทำความสะอาด นะครับ ทำความสะอาดครับ ตัวนี้รื้อยากพอสมควรครับพี่น้องนะครับ การรื้อของมันประกับ ขาตะแกรงร่อนตัวนอกนี่ รื้อยากพอสมควรครับ นะครับ ต่อมาเราก็สิ ทำการ ซื้ออะไรมาเปลี่ยนครับพี่น้องเบิ้งครับลูกปืนครับแตก นะครับเดี๋ยวจะเบิ้งเบอร์ครับพี่น้องเบิ้งเบอร์ นะครับ แต่ว่าขันบ่ชัดเจนพี่น้องเวลาไปลองไปซื้อพี่น้องถือลูกปืนไปนำเลยครับเอาตัวอย่างไปนำเลย นะครับเอาตัวอย่างไปนำเลย เพราะว่า นี่ครับเบอร์6302บ่ครับ ผมบ่มั่นใจปานใดพี่น้องต้องเอาตัวอย่างไปนำเลยนะครับเด้อเวลาพี่น้องไปซื้อจังซี่ สามารถแม่นยำนะครับแล้วก็บ่เสียเวลาการไปการมานะครับ เอามาแล้วก็ประกอบขึ้นแบบเก่าครับพี่น้อง ประกอบขึ้นเหมือนเดิม นะครับ ก็สิได้ ทันท่วงทีครับพี่น้อง พี่น้องบ่ต้องว่าบ่กล้าซ่อมนะครับเพราะว่าเฮาเอามานี่มันเป็นรถเร่งด่วนครับหน้าเกี่ยวมีอยู่บ่หลายมื้อครับพี่น้องอย่าลืมกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ